วิธีการรับมือวิกฤตที่ดีที่สุดนี่อาจจะเป็นการปิดหูปิดตาสิ่งเร้าผมว่าไม่สำคัญปัจจัยที่สำคัญที่สุดที่เราสนใจได้ก็คือกำไรของบริษัทการที่เราสบายใจก็ซื้อหุ้นรู้สึกกลัวก็ขายหุ้นอันนี้ผมรับประกันได้เลยนะครับว่าเจ๊งแน่นอน
เตรียมตัวอย่างไรให้เราอยู่รอดในภาวะที่เศรษฐกิจกำลังผันผวน แถมยังต้องสู้กับโรคระบาดและค่าครองชีพที่แสนแพงนะครับ จากราคาน้ำมันและราคาสินค้าต่างๆที่ทยอยปรับขึ้นจากผลพวงของอัตราเงินเฟ้อทั่วโลกที่พุ่งทะยาน วันนี้ Prachachat Wealth อี พี ที่ ยี่สิบเอ็ด มาแจกสูตรเคล็ดลับการเอาตัวรอดในยามวิกฤต สู้ความผันผวนกับตลาดเงินและตลาดทุน ไปร่วมพูดคุยกับคุณอนุรักษ์ บุญแสวง หรือพี่โจลูกอีสาน นักลงทุนรายใหญ่ในตลาดหุ้นไทย และอดีตนายกสมาคมนักลงทุนเน้นคุณค่า สวัสดีครับพี่โจครับ
สวัสดีครับผม
ถ้าดูสถานการณ์โลกสถานการณ์ไทยในปัจจุบันก็เรียกได้ว่าเข้าสู่ยุคข้าวยากหมากแพง หลายๆคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าแพงทั้งแผ่นดิน ทั้งจากผลกระทบอัตราเงินเฟ้อที่พุ่งสูงขึ้นทั้งของอเมริกาแล้วก็ของไทยเอง รวมถึงเทรนด์ดอกเบี้ยขาขึ้น ถ้าดูในการบริหารพอร์ตในยามวิกฤตแบบนี้ครับ
ครับ
เราจะบริหารพอร์ตของเรายังไงให้เอาตัวรอดแล้วก็ผ่านวิกฤตนี้ไปได้ครับ
ผมมีคำพูดคำหนึ่งนะฮะที่เคยจำได้ก็คือเขาบอกว่าน้ำทั้งมหาสมุทรมิอาจสู้เกลือกำมือเดียวความหมายของเขาเนี่ยก็คือทุกวันนี้เนี่ยเราถูกยัดเยียดท่วมท้นด้วยข่าวสารที่มันเข้ามาหาเราอะแล้วทำให้เราลงทุนอย่างไม่มีความสุขอะวิตกกังวลไปหมดนะเพราะว่าข่าวสารเนี่ยมันไหลบ่ามาเยอะแยะเลยนะครับแต่ถามว่าไอ้ข่าวสารเหล่านี้มันสำคัญไหมผมคิดว่ามันไม่อาจสู้ปัจจัยที่สำคัญที่สุดที่เราสนใจได้ก็คือกำไรของบริษัทถ้าเกิดกำไรของบริษัทดีเติบโตต่อให้ทั่วโลกจะปั่นป่วนยังไงเนี่ยผมว่าเราก็ไม่เดือดร้อนถึงแม้ว่าราคาหุ้นของเราเจอแพนิคเจออะไรอย่างเงี้ยราคาหุ้นมันอาจจะลงไปแต่ถ้าบริษัทมันดีกำไรมันดีเดี๋ยวราคาหุ้นมันก็กลับคืนมาผมถึงบอกว่าทุกวันนี้วิธีการรับมือวิกฤตที่ดีที่สุดนี่อาจจะเป็นการปิดหูปิดตาปิดหูปิดตากับสิ่งเร้าที่มันไม่สำคัญไม่ใช่ปิดหูปิดตากับความจริงถ้าเกิดบริษัทของเราเนี่ยเอ้ยมันไม่ดีจริงๆอย่างเงี้ยอันนี้เราต้องเปิดใจเปิดตาแต่ถ้าเป็นข่าวสารทั่วๆไปเนี่ยผมว่าสิ่งเหล่านี้มันเป็น
ครับ
noise มันเป็นเสียงที่ทำให้เราหนวกหูอะแล้วก็ทำให้เราไม่มีสมาธิทำให้เราโฟกัสผิดจุดหลายคนเนี่ยมาลงทุนระยะยาวไม่ประสบความสำเร็จเพราะว่าในระยะยาวเนี่ยเราจะเจอข่าวสารเยอะแยะมากมายซึ่งแน่นอนส่วนใหญ่ก็คือข่าวร้ายแล้วถ้าเกิดเราตกใจกับข่าวร้ายอยู่ตลอดเราจะลงทุนระยะยาวได้ไงเราจะถือหุ้นได้ไงครับบางครั้งเราต้องแยกแยะว่าอันไหนเป็น noise อันไหนเป็น fact เป็นความจริง
พอร์ตของเราจะหน้าตาเป็นยังไงครับในช่วงแบบนี้ถือเงินสดหรือหุ้นหรือกองทุนรวมหรือยังไงครับ
เท่าที่ผมลงทุนมา ยี่สิบสามสิบ ปีเนี่ยนะผมการันตีอย่างหนึ่งนะครับว่าวิธีการลงทุนที่ไม่ประสบความสำเร็จแน่นอนนะครับก็คือการที่เราซื้อซื้อขายขายหุ้นสบายใจก็ซื้อหุ้นรู้สึกกลัวก็ขายหุ้นอันนี้ผมรับประกันได้เลยนะครับว่าเจ๊งแน่นอนส่วนใหญ่คนที่ประสบความสำเร็จอ่ะเราควรจะถือหุ้นตลอดเวลายกเว้นอย่างเดียวนะครับถ้าเกิดเรามีเงินแต่เราไม่สามารถหาหุ้นที่ดีได้ราคาสมเหตุสมผลได้อันนั้นเป็นข้อยกเว้นว่าเราอาจจะถือเงินสดเพียงแต่ว่าที่ผ่านมาเนี่ยผมว่าโอกาสที่จะเกิดเหตุการณ์อย่างนั้นน่ะที่ตลาดหุ้นเป็นฟองสบู่อะไรอย่างเงี้ยผมว่าค่อนข้างน้อยนะส่วนใหญ่เนี่ยเราจะถือเงินสดในตอนที่ตลาดมันแย่ๆราคาหุ้นมันถูกๆซึ่งจริงๆอ่ะเราควรจะซื้อด้วยซ้ำถูกต้องไหมฮะ
อยากให้แนะนำนักลงทุนหน่อยครับว่าวิธีเลือกเทคนิคหุ้นในดวงใจหรือว่าให้ผลตอบแทนดีในช่วงนี้ครับ เป็นกลุ่มไหน sector ไหนครับ
ถ้าระยะสั้นนี้นะครับก็แน่นอนอาจจะมีเรื่องปัจจัยเรื่องเงินเฟ้อเข้ามาปัจจัยที่จะกระทบก็คือรัฐบาลหรือว่าแบงก์ชาติเนี่ยส่วนใหญ่เขาก็จะขึ้นดอกเบี้ยถ้าขึ้นดอกเบี้ยเนี่ยแน่นอนเราก็ต้องสนใจประเด็นนี้ถ้าเกิดบริษัทที่เราลงทุนเนี่ยมีหนี้เยอะๆเวลาดอกเบี้ยมันขึ้นเนี่ยแน่นอนนะครับรายจ่ายดอกเบี้ยมันก็เพิ่มขึ้นเราก็ต้องดูว่าเอ๊ะมันกระทบอย่างมีนัยยะหรือเปล่าเพราะว่าถ้าเกิดมันมีนัยยะเนี่ยแน่นอนมันก็อาจจะทำให้บริษัทของเราเนี่ยกำไรลดลงแล้วก็ราคาหุ้นมันก็อาจจะลดลงด้วยเราก็เลือกบริษัทที่เขาไม่ได้รับผลกระทบจากวิกฤตครั้งนี้จากเงินเฟ้อธุรกิจที่สามารถส่งผ่านต้นทุนที่มันเพิ่มขึ้นให้กับผู้บริโภคได้หรือแม้กระทั่งธุรกิจที่ได้รับประโยชน์เต็มๆจากเงินเฟ้อก็คือธุรกิจที่ผลิต commodity ซึ่งเป็นธุรกิจต้นน้ำแต่ระยะยาวแล้วนะครับเทคนิคการเลือกหุ้นเนี่ยมันมีประเด็นใหญ่ๆ สองสาม ประเด็นแค่นั้นเองนะครับอันแรกเลยก็คือบริษัทที่เราลงทุนเนี่ยกำไรจะต้องเติบโตเท่านั้นเพราะว่าปัจจัยที่จะขับเคลื่อนราคาหุ้นได้ดีที่สุดในระยะยาวอ่ะก็คือกำไรของบริษัทประเด็นที่สองก็คือเราเลือกบริษัทที่กำไรโตเนี่ยอาจจะยังไม่เพียงพอนะครับราคาที่เราซื้อหุ้นเนี่ยต้องเป็นราคาที่ไม่แพงเกินไปด้วยปัจจัยที่สามเนี่ยผมว่าอันนี้ก็สำคัญมากอย่างช่วงนี้เนี่ยโอ้โหมีข่าวสารเยอะแยะมากมายสงครามมั่งเงินเฟ้อมั่งมันเป็นสิ่งที่มาเร้าให้เราแบบอยากขายหุ้นอ่ะผมก็เลยอยากแนะนำว่าให้ถือหุ้นตลอดเวลาอย่าตกใจถ้าเกิดเราเป็นคนขี้ตกใจเนี่ยแนะนำเลยนะครับอย่ามาลงทุนในหุ้นเพราะว่ามันอาจจะไม่ไม่เหมาะสำหรับเราเนาะ
อืม สำหรับวันนี้ต้องขอบคุณพี่โจมากๆนะครับ สวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับ
กลับมาพบกันใหม่สัปดาห์หน้า Prachachat Wealth เล่าเรื่องการลงทุน ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ทางเพจ Facebook ประชาชาติธุรกิจ และ YouTube ประชาชาติธุรกิจ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ